ส่วนร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ลงมติรับหลักการผ่านวาระหนึ่งกันไปเมื่อคืนนี้มีควันหลงนะคะ
ครับ
คือมีสสพรรคเพื่อไทยที่เขาเรียกว่าอะไร งูเห่าหรือเปล่าคือโหวตสวนมติพรรคแล้วคุณภูมิธรรมเวชยชัยเดือดขนาดไหน เอารายชื่อมาโพสต์ประจานใน ทวิตเตอร์ เลยท่านผู้ชมคะนี่ค่ะ วงว่าอย่างนี้เจ็ดสสเพื่อไทยสวนมติพรรคโหวตรับร่างพรบงบ แนบรายชื่อมามีคุณจักรพัฒน์ชัยสารสสอุดรธานีคุณจาตุรงค์เพ็งนรพัฒน์สสศรีสะเกษคุณธีระไตรสรณกุลสสศรีสะเกษคุณผ่องศรีแซ่จึงสสศรีสะเกษคุณนิยมช่างพินิจสสพิษณุโลกคุณวุฒิชัยกิติธเนศสสนครนายกและคุณสุชาติภิญโญสสนครราชสีมาโพสต์แบบนี้เลยค่ะเอาชื่อมาลงเลยแต่ที่จริงก็มีกระแสข่าวนะคะว่าสามในเจ็ดท่านนี้อาจจะไปร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้า ก่อนหน้านี้ก็มีภาพไปร่วมงานพรรคภูมิใจไทยสัญจรมาแล้วนะคะหลายครั้งก็มีภาพไปต้อนรับคุณอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยตอนลงพื้นที่ด้วยนี่นี่ ก็พอจะเห็นทิศทาง แต่ปรากฏว่าสสพรรคเล็กกลุ่มสิบหกอะค่ะที่บอกโอไปนัดกินข้าวกันตั้งหลายครั้งกับพรรคเพื่อไทยเอ่ยหรือว่าสสพรรคเศรษฐกิจไทยของคุณธรรมนัสเอ่ยปรากฏโหวตรับร่างพรบงบทุกคนนะคะเห็นชอบกันครบทุกคน เมื่อคืนนี้ก็รับหลักการวาระแรกกันไปด้วยเสียงข้างมากสองร้อยเจ็ดสิบแปดเสียงไม่เห็นด้วยหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เสียงงดออกเสียงสองเสียงค่ะตั้งคณะกรรมาธิการเจ็ดสิบสองคนนะคะจะประชุมนัดแรกหกมิถุนายนนี้